คุณแม่เม็กซิกันบอกอาหารไทยคือที่สุดของที่สุด คุณแม่ชาวเม็กซิกันคลั่งไคล้อาหารไทย บอกเลยว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ดีที่สุด ถ้าอยากให้วันนั้นเป็นวันดีๆของเธอแล้วล่ะก็ให้เธอกินอาหารไทยสิ รับรองเลยว่าทั้งวันนั้นจะมีแต่ความสุข อาหารไทยเผ็ดจนทำให้คุณแม่เม็กซิกันถึงกับออกปากเลยว่า Amigo Thailandia เพื่อนชาวไทย หากฉันไปเที่ยวประเทศไทยแล้วล่ะก็ได้โปรดลดพริกจากในเมนูอาหารลงด้วย เพราะฉันสู้ความเผ็ดของอาหารไทยไม่ไหว จนทำให้เธอถึงกับร้อง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับลุงรื่นกันอีกแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนั้นมาจากคลิปที่มีชื่อว่าคุณแม่ชาวเม็กซิกันลองอาหารไทย สามคุณแม่ชาวเม็กซิกันที่ร่วมทดสอบอาหารไทยนั้น ประกอบด้วยคุณแม่โซเชียล คุณแม่มาธา แล้วก็คุณแม่ลูซี่ ซึ่งก็มีเพียงคุณแม่ลูซี่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เคยลิ้มลองอาหารไทยมาก่อนแล้ว คงไม่ต้องสงสัยว่าใครที่เป็นคนพูดว่าอาหารไทยนั้นดีที่สุด ประเดิมด้วยจานแรกนะครับ ก็คือผัดไทย มีเสียงบรรยายรายละเอียดของอาหารนะครับ จากผู้ดูแลช่อง บอกว่าจานนี้คือผัดเส้นที่เป็นที่นิยมอย่างมาก โดยทั่วไปมักจะประกอบไปด้วยส่วนผสมหลายอย่าง เช่น กุ้ง ไก่ ไข่ ถั่ว แล้วก็ถั่วงอก จานของทุกคนจะมีถั่วงอกลิสงบดอยู่ด้วย ยกเว้นจานของคุณแม่ลูซี่เท่านั้นนะครับ ที่ไม่มี คุณแม่มาธาบอกว่ามันดูดีจริงๆ ดูน่ากินมาก ส่วนคุณแม่โซเชียลบอกว่าเมนูนี้ผัดในกระทะเหรอ มันดูเหมือนย่างในกระทะมากกว่า มาที่คุณแม่ลูซี่กันบ้าง เธอบอกว่ากุ้งเนี่ยรสชาติดีจริงๆ อร่อยเลยขอบอก ส่วนคุณแม่มาธานะครับ บอกว่ามันมีรสชาติที่กลมกล่อม รสสัมผัสของเครื่องปรุงไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิดเอาไว้ คุณแม่มาธาเธอคิดว่าอาหารไทยน่าจะเผ็ดไปซะทุกอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วมีทั้งเผ็ดและก็ไม่เผ็ดนะครับ กลับไปที่คุณแม่โซเชียล เธอบอกว่าชอบไอ้นี่มากเลย เธอหันไปถามผู้ดูแลช่องนะครับว่าสิ่งที่เหมือนรากถั่วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร พร้อมกับชี้ไปที่ช้อน ผู้ดูแลนะครับตอบว่ามันคือถั่วงอก คุณแม่ลูซี่เป็นฝ่ายพูดบ้างนะครับ เธอบอกว่าผัดไทยมีรสชาติที่พิเศษไม่เหมือนใครจริงๆ ส่วนคุณแม่มาธาเองก็บอกว่า อืม อร่อย มันอร่อยเหมือนซุปข้าวแดงเลย ด้านคุณแม่โซเชียลนะครับ บอกว่ามันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวจริงๆ ทั้งรสเปรี้ยวหวานและก็เค็ม คุณแม่ลูซี่นะครับ ถึงกับเอ่ยปากเลยว่า ฉันแนะนำให้ใครก็ตามที่ดู YouTube คุณต้องลองผัดไทย เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ รับรองเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวัง เพราะผัดไทยมีรสชาติที่พิเศษไม่เหมือนใครจริงๆ แม้แต่คุณแม่มาธาเองก็ยังบอกนะครับว่าคุณต้องลองผัดไทยมันอร่อยมาก กลับมาที่คุณแม่ลูซี่นะครับ เธอบอกว่าร่อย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  รัวๆไปเลยทีเดียว จานถัดมาเป็นต้มข่าไก่ ผู้ดูแลช่องหันไปถามคุณแม่โซเชียลว่า นี่คือซุปที่มีส่วนผสมของกะทิไก่ตะไคร้แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆ คุณแม่มาธาบอกว่ามันดูแปลกๆสำหรับฉัน เพราะว่าฉันเคยกินแต่กะทิในโยเกิร์ตเท่านั้น แต่แบบนี้ฉันยังไม่เคยลอง จะเป็นยังไงบ้างนะ จะเค็มหรือจะหวาน จากนั้นบรรดาคุณแม่ก็เริ่มชิม โดยมีคุณแม่โซเชียลเป็นคนแรกที่พูดออกมา เธอบอกว่ามันมีรสชาติที่ดีจริงๆ รสกลมกล่อมนุ่มละมุนแบบ creamy soup จากนั้นก็เป็นคิวของคุณแม่มาธา เธอบอกว่ามันมีรสเค็มแล้วก็รสหวานหน่อยๆ ฉันเองก็ไม่ใช่แฟนตัวยงของอาหารหวานๆแล้วก็เปรี้ยวๆสักเท่าไหร่ แล้วก็มาถึงคิวของคุณแม่ลูซี่นะครับ เธอบอกว่าคุณจะได้ลิ้มลองรสชาติของกะทิ แล้วก็ตะไคร้ที่รสชาติเข้มข้นใช้ได้เลยทีเดียว เจ้าของช่องได้ถามเหล่าคุณแม่ว่าคิดยังไงกับการใส่กะทิผสมลงไปในซุป คุณแม่โซเชียลตอบว่าฉันเคยลองกับอาหารเม็กซิกันไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็ทำให้รสชาติอาหารนั้นดีจริงๆ คุณแม่มาธาบอกว่าต้มข่าไก่รสชาติดีกลมกล่อม ฉันไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้กับรสชาติแบบนี้สำหรับฉันมันเหมือนกับรสชาติของครีมข้าวโพด แล้วก็เป็นคิวของคุณแม่ลูซี่กันบ้างนะครับ เธอบอกว่าต้มข่าไก่มีรสชาติที่อ่อนโยน นี่ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดี ดีกว่าที่จะเป็นเพียงแค่ซุปไก่ธรรมดาธรรมดา เจ้าของช่องนะครับ ถามคุณแม่โซเชียลว่าคราวหน้าคุณจะกินต้มข่าไก่อีกไหม เธอตอบทันทีเลยนะครับว่าแน่นอน อร่อยขนาดนี้ ส่วนคุณแม่ลูซี่นะครับ เธอบอกว่ามันดีจริงๆ ฉันประหลาดใจเลยล่ะ กับรสชาติของมัน เมนูถัดมานะครับ ก็คือแกงเผ็ด เจ้าของช่องก็อธิบายว่าแกงเผ็ดประกอบไปด้วย ส่วนผสมอย่างพริกแกง กะทิ ผักต่างๆ แล้วก็ไก่ คุณแม่มาท่าหลังจากที่เห็นแล้ว เธอออกปากว่าทั้งหมดนี่เป็นของใหม่สำหรับฉันเลย คุณแม่ลูซี่บอกว่าฉันเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน คุณบอกว่านี่เป็น red curry แต่นี่ฉันไม่เห็นว่ามันจะแดงสักเท่าไหร่เลย หรือว่าตาฉันบอดสีไปแล้วก็ไม่รู้ จากนั้นแม่ๆก็เริ่มทานแกงเผ็ด คนที่รีวิวก่อนคนแรกก็คือคุณแม่โซเชียล คุณแม่บอกว่าเคี้ยวตอนท้ายๆฉันได้สัมผัสรสชาติของมิ้นท์ คุณแม่มาท่าบอกบ้างนะครับว่าจานนี้มันเยี่ยมไปเลย ดูเหมือนว่าแกงเผ็ดนั้นจะถูกปากคุณแม่มาท่านะครับ คุณแม่มาท่าบอกต่อว่าฉันรู้สึกได้ถึงรสชาติ creamy นุ่มนวล ส่วนคุณแม่ลูซี่บอกว่าจานนี้คล้ายๆกับอาหารเม็กซิกันที่มีชื่อว่าคาลาบาซิตัส ที่แม่ของฉันนั้นชอบทำทีละเยอะๆ แล้วก็ไม่มีใครกิน ซึ่งจะใส่มะเขือเทศหอมใหญ่ แม่ของฉันชอบทำเมนูนี้บ่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครกินเลย ซึ่ง หากมีทั้งมะเขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่อยู่ในซุปคาลาบาซิตัสแล้วล่ะก็รสชาตินั้นจะไม่เหมือนกับแกงเผ็ดของบ้านเราอย่างแน่นอน คุณแม่โซเชียลบอกว่ามันคล้ายกับฟาฮิต้าไก่ของเม็กซิกัน แต่ไม่ได้ใส่ซอสแดงลงไปเท่านั้นเอง ซึ่งฟาฮิต้ามักจะเสิร์ฟพร้อมกับแผ่นตอร์ติยา คุณแม่มาธาบอกว่ามันเผ็ดนะแล้วก็อร่อยด้วย คุณแม่ลูซี่เป็นคนบอกบ้างนะครับว่ามันมีส่วนผสมของกะทิใช่ไหม เพราะกะทิหรือเปล่าเลยทำให้มันไม่ค่อยเหมือนแกงเผ็ดเท่าไหร่ แต่ก็นะ ยังไงฉันก็ชอบมัน คุณแม่มาธาบอกต่อว่ามันเผ็ดจริงๆ ให้รสสัมผัสที่ดี แถมรสชาติก็ยังดีอีกด้วย ส่วนผสมและเครื่องปรุงต่างๆ มันดีจริงๆ ฉันขอแนะนำจานนี้เลย มันน่าทานมาก คุณแม่ลูซี่นะครับบอกว่าจานนี้รสชาตินั้นพิเศษมากจริงๆ ทั้งผักทั้งพริก ไม่อยากจะพูดเลยว่าเผ็ดค่ะ จานต่อมานะครับก็คือลาบไก่ เจ้าของช่องนะครับอธิบายว่าจานนี้คือสลัดเผ็ดที่ประกอบไปด้วยผักสดต่างๆ อาทิผักชีสะระแหน่ ต้นหอม ทั้งคุณแม่โซเชียลแล้วก็คุณแม่มาธาต่างก็บอกว่ามันคล้ายๆกับเซบิเช่ซึ่งเป็นสลัดชนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน มีส่วนผสมของปลาหรืออาหารทะเลดิบๆที่แช่ในน้ำผลไม้ มีรสเปรี้ยวค่อนข้างโดด ซึ่งไม่เหมือนกับลาบบ้านเราแน่นอนครับ แม่ๆตักลาบไก่ใส่ปากกันอย่างพร้อมเพรียง คุณแม่ลูซี่เป็นคนรีวิวก่อนเป็นคนแรก บอกว่าจานนี้รสชาติดี แล้วจานนี้ก็เผ็ดจริงอะไรจริง ด้วยน้ำเสียงสีหน้าที่หวาดหวั่นขนลุกขนพอง ส่วนคุณแม่โซเชียลก็ เรียกว่าเผ็ดจนร้องเลยทีเดียว เธอบอกว่าอาหารจานนี้พริกจะเยอะไปไหน ส่วนคุณแม่มาธาบอกว่าถ้าคุณมีมันฝรั่งทอดหรือไม่ก็ทอสทาด้าให้ฉันนะ น่าจะเข้ากันดีเลยทีเดียว ผู้ดูแลช่องนะครับหันไปถามคุณแม่ลูซี่ว่าจะแนะนำอาหารจานนี้ไหม คุณแม่ตอบว่าแน่นอน เพราะว่ามันมีรสชาติที่ดีมาก ยิ่งกินยิ่งหยุดไม่ได้ แต่ติดอย่างเดียวก็คือมันเผ็ดมาก สำหรับฉันยิ่งกินก็ยิ่งเผ็ด โอ้ย ฉันจะตายให้ได้จริงๆ กับความเผ็ดเนี่ย ส่วนคุณแม่โซเชียลนะครับ เธอถึงกับปรบมือให้เลยทีเดียว สำหรับลาบไก่ พร้อมกับบอกว่าอร่อยจริงๆ คุณแม่มาท่านะครับ บอกว่าฉันคงขอกลับไปที่แกงเผ็ดดีกว่า จานถัดมานะครับ ก็คือส้มตำไทย เจ้าของช่องอธิบายว่าส้มตำนั้นเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี และก็เป็นอาหารแบบดั้งเดิม ซึ่งปรุงด้วยมะละกอสับฝานเป็นเส้นๆ มะนาว น้ำปลา พริก แล้วก็อีกหลากหลายสารพัดเครื่องปรุง คุณแม่มาท่าบอกเป็นคนแรกเลยว่า นี่มันเหมือนผลไม้สับฝานของเราเลย ที่เป็นเส้นๆแบบนี้ จากนั้นทุกคนก็เริ่มชิมส้มตำ คุณแม่โซชิวบอกว่ามีถั่วลิสง มีกุ้ง เดี๋ยวฉันจะลองกุ้งหน่อยดีกว่า เธอบอกต่อนะครับว่ามันเหมือนกับเอาพริกป่นมาโรยใส่เส้นมะละกอ จากนั้นก็ใส่ทั้งมะนาวแล้วก็เกลือ เธอบอกนะครับว่าเคี้ยวถั่วลิสงไปพร้อมกันด้วย รสชาติดีมากเลย มีรสชาติทั้งเปรี้ยวหวาน ติดอยู่อย่างเดียวก็คือมันเผ็ดมากสำหรับฉัน อาจเป็นเพราะว่าฉันเป็นคน sensitive กับอาหารที่มีรสเผ็ดด้วย แต่ถ้าใครไม่ sensitive แบบฉันแล้วก็มัน perfect เลยทีเดียวสำหรับจานนี้ คุณแม่มาท่านะครับ บอกว่ามันไม่เหมือนสลัดใดๆเลยที่ฉันเคยกินมา ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์หน้าร้อน ผู้คนน่าจะอยากกินอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันสดชื่น กลับมาที่คุณแม่โซเชียลนะครับ เธอพูดว่า Amigo Thailandia ก็คือเพื่อนๆชาวไทย ถ้าหากฉันไปเยี่ยมเยียนประเทศไทยเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ โปรดลดพริกในแต่ละเมนูลงให้ฉันด้วย มันอร่อยจริงๆ แต่ฉันคงทนเผ็ดไม่ไหว คุณแม่พูดด้วยท่าทางที่บ่งบอกว่าความเผ็ดนั้นเป็นอะไรที่ทรมานเธอมากเลยทีเดียว ส่วนคุณแม่ลูซี่นะครับ ไม่ได้ร่วมทานจานนี้ด้วย เพราะว่าเธอแพ้ถั่วนั่นเอง และก็มาถึงจานสุดท้ายนะครับ จะเป็นอะไรไม่ได้เลย นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วง ผู้ดูแลช่องนะครับ อธิบายว่าข้าวเหนียวมะม่วงมีส่วนผสมของกะทิแล้วก็ข้าวเหนียว คุณแม่โซเชียลอุทานออกมาเลยว่า นี่เขาใช้มะม่วงสดๆเป็นลูกๆเลยเหรอเพิ่งรู้ จากนั้นทุกคนก็ทำการลิ้มลองข้าวเหนียวมะม่วง คราวนี้คุณแม่ลูซี่เป็นคนแรกนะครับที่ได้รีวิว โดยคุณแม่บอกว่า perfect เลย หลังจากที่กินอาหารเผ็ดๆมา ตอนนี้ฉันสามารถรับรู้ได้ถึงลิ้น นึกว่าลิ้นจะหายไปกับความเผ็ดหมดแล้ว คุณแม่มาได้เองก็บอกว่าอร่อยครับ คุณแม่ลูซี่บอกว่าอาหารเม็กซิกันของหวานที่ทำจากข้าวก็มี นั่นก็คือพุดดิ้งข้าว ซึ่งมีรสชาติคล้ายกับข้าวเหนียวมูนของไทย ของเราจะไม่ได้กินคู่กับผลไม้แบบนี้ คุณแม่ลูซี่นะครับขมวดคิ้วพูดว่าทำไมพวกเรางมโข่งกันอยู่ตั้งนาน น่าจะเริ่มทำแบบไทยกันได้แล้ว เพราะว่านี่มันอร่อยมากจริงๆ คุณแม่มาท่านะครับบอกว่าเหมือนปรุงข้าวกับนมข้นหวาน เจ้าของช่องนะครับได้ถามแม่ๆว่าจานไหนคือจานโปรดของแต่ละคน คุณแม่โซเชียลบอกว่ามันอร่อยหมดทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นสำหรับเธอทุกอย่างคือจานโปรดครับ คุณแม่มาท่าบอกว่าสำหรับฉันต้องเป็นแกงเผ็ด ฉันชอบแกงเผ็ดมากที่สุด แล้วก็มาถึงคนที่ชื่นชอบอาหารไทยมากที่สุดอย่างคุณแม่ลูซี่ เธอบอกว่าให้ฉันเลือกเหรอ อะไรเนี่ย ฉันเลือกไม่ได้หรอก เพราะฉันชอบหมดทุกอย่างเลย คุณแม่พูดเสียงดังฟังชัดเลยนะครับ บอกว่าอาหารไทยคือที่สุด ดีที่สุด อร่อยที่สุด ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับ ที่อาหารหลักของเราอย่างผัดกะเพราไม่ได้รวมอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ นี่ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงที่บ่งบอกว่าอาหารไทยนั้นโด่งดังแค่ไหน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับลุงรื่น สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ